สวัสดีทุกคนผมใครก็ไม่รู้ วันนี้ผมมาพูดถึงเกี่ยวกับประเทศประเทศหนึ่งที่ถูกปกครองโดยกลุ่มนายทุน และประเทศนี้ก็เต็มไปด้วยความศิวิไลซ์ ประเทศนั้นก็คือ รัฐกวางตุ้งหรือ State of Guangdong นั่นเอง รัฐกวางตุ้ง เป็นรัฐอาณานิคมเทียมของญี่ปุ่นที่แยกออกมาจากสาธารณรัฐจีนในปี 1950 ซึ่งสร้างขึ้นเพื่อจุดประสงค์เพียงอย่างเดียวในการเป็นดินแดนสำหรับกลุ่มทุนนิยมญี่ปุ่นที่ไร้การตรวจสอบ รัฐที่ผิดธรรมชาติถูกครอบงำทางการเมืองโดยกลุ่มไซบัตสึของญี่ปุ่น และเต็มไปด้วยอาชญากรรม การทุจริต และความยากจน ในขณะที่จีนและญี่ปุ่นมองว่ากวางตุ้งเป็นเรื่องตลกและความไม่สะดวกตามลำดับ แต่ผู้ประกอบการที่มีความทะเยอทะยานมองว่ากวางตุ้งเป็นก้าวต่อไปที่สำคัญสำหรับธุรกิจของตน ภายในรัฐสภาของกวางตุ้งมีบางอย่างที่คล้ายกับรัฐสภาประชาธิปไตยที่มีอยู่ในญี่ปุ่นและสหราชอาณาจักร แม้ว่าที่นั่งเหล่านี้จะไม่ได้รับการเลือกตั้ง แต่ก็ประกอบด้วยนักธุรกิจที่สำคัญ 100 คนในมณฑลกวางตุ้ง นักธุรกิจเหล่านี้เป็นผู้ลงคะแนนเสียงในกฎหมายของกวางตุ้ง ซึ่งกำหนดนโยบายและทิศทางในอนาคตของกวางตุ้ง นักธุรกิจได้แห่กันไปยังที่ที่ทำกำไรได้มากที่สุด คะแนนเสียงและความภักดีของพวกเขาถูกแลกเปลี่ยนเป็นเงินโดยประธานาธิบดีที่แตกต่างกันของบริษัทหลักของกวางตุ้ง หรือในบางกรณีก็ถูกซื้อออกไปเพื่อเปลี่ยนพลวัตของสภา หัวหน้าฝ่ายบริหารเสนอข้อบัญญัติของสภา และหากมี 50 ที่นั่งสนับสนุนกฎหมาย จะมีผลบังคับใช้ อย่างไรก็ตาม นักธุรกิจไม่ได้ผูกมัดอย่างภักดีต่อบริษัทสำหรับข้อบัญญัติของกวางตุ้ง ระยะเวลาในการลงคะแนนเสียงตามปกติคือ 30 วัน แม้ว่าจะมีข้อยกเว้นในกรณีพิเศษก็ตาม กฎหมายมักจะไม่อยู่รอดหากไม่ได้รับการเปลี่ยนแปลง และอาจต้องมีการแก้ไขซึ่งจะเสนอโดยฝ่ายอื่น เมื่อใดก็ตามที่การลงคะแนนเสียงและร่างกฎหมายได้ข้อสรุป ร่างกฎหมายนั้นจะถูกเก็บถาวรไว้ในประวัติกฎหมาย และจะอยู่ที่นั่นเพื่อบันทึกประวัติของสภานิติบัญญัติของกวางตุ้ง ด้วยการหายตัวไปของซูซูกิและการล่มสลายของยาสุดะนำไปสู่ความอัปยศของกวางตุ้ง ทำให้ทากุจิ มัตสึซาวะได้กลายเป็นประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายบริหาร ถ้วยพิษได้พุ่งเข้าใส่เขาโดยผู้ประกอบการสามคนของกวางตุ้ง คือ อากิโอะ โมริตะ มาซารุ อิบุกะ และมาซาฮารุ มัตสึชิตะ เมื่อรู้ว่าฝุ่นสงบลง พวกเขาจะได้รับเลือกให้ดำรงตำแหน่งหัวหน้าฝ่ายบริหารที่ว่างอยู่ และการแข่งขันเพื่อสืบทอดตำแหน่งก็ได้เริ่มต้นขึ้น การตัดสินใจของมัตสึซาวะจะมีความสำคัญอย่างยิ่งในการตัดสินใจว่าใครจะได้รับการเสนอชื่อจากสภานิติบัญญัติ แล้วเกิดอะไรขึ้นกับยาสุดะ อาณาจักรอันยิ่งใหญ่ของยาสุดะถูกทำลายลงโดยวิกฤตเศรษฐกิจ ทรัพย์สินที่เหลืออยู่ของยาสุดะมีกำหนดจะถูกประมูลเพื่อชำระคืนเจ้าหนี้ สำหรับรัฐบาลกวางตุ้ง การประมูลจะทำหน้าที่เป็นแหล่งรายได้อันมีค่าจากค่าคอมมิชชั่นเพียงอย่างเดียว สำหรับผู้ประกอบการเป็นโอกาสที่ไม่เคยมีมาก่อนในการเลือกซากของคู่แข่งเพื่อต่อรองราคา ไม่ว่าจะในราคายุติธรรมหรือไม่ก็ตาม ใครบางคนจะเดินจากไปพร้อมกับส่วนแบ่งของอาณาจักรธุรกิจของยาสุดะ และด้วยความภักดีของคนที่ทอดทิ้งของยาสุดะในสภานิติบัญญัติ ระหว่างจีนแผ่นดินใหญ่และทะเลจีนใต้อันเป็นที่ตั้งของกวางตุ้ง ซึ่งเป็นรัฐประดิษฐ์ที่มีวัฒนธรรมและเอกลักษณ์เทียม ในหม้อไฟของวัฒนธรรมจีนและญี่ปุ่นนี้ มีกลุ่มชาติพันธุ์หลักสามกลุ่ม ได้แก่ จีน จูจิน และญี่ปุ่น ซึ่งในแต่ละรัฐมีความเห็นชอบต่อรัฐบาลของตนเอง แต่ละกลุ่มชาติพันธุ์เหล่านี้เป็นตัวแทนของขั้นตอนในบันไดสังคมกวางตุ้ง และการสนับสนุนหรือการขาดการสนับสนุนสามารถสร้างหรือทำลายการเงินและความมั่นคงของรัฐกวางตุ้งได้ แม้อาจดูไม่เหมือนอยู่ท่ามกลางเมืองที่พลุกพล่านของไข่มุกสามเม็ด แต่กวางตุ้งก็เป็นที่หลบภัยสำคัญสำหรับผู้ที่ถูกขับไล่และอาชญากรในสังคมญี่ปุ่นและจีน ตำรวจไม่เพียงพอที่จะหยุดกลุ่มคนเหล่านี้จากการบุกรุกประเทศและการเปลี่ยนให้เป็นถ้ำฝิ่น แต่คนที่ช่วยตำรวจเหล่านี้นั้นโหดร้ายและทุจริตพอๆกัน กลุ่มเคมเปไตที่ยึดมั่นในผู้คนเชื่อฟังด้วยความรุนแรงและกำลัง กลุ่มที่ควบคุมในแต่ละรัฐและภูมิภาคส่วนใหญ่ของกวางตุ้งจะส่งผลกระทบอย่างมากต่อการสนับสนุนด้านประชากรที่แตกต่างกันสำหรับการสนับสนุนของมณฑลกวางตุ้งจีนและญี่ปุ่นสำหรับรัฐบาลของเขาแม้จะทุจริตหรือไม่ก็ตาม แม้ว่าประธานเจ้าหน้าที่บริหารจะนั่งอยู่บนจุดสูงสุดในมณฑลกวางตุ้ง แต่ก็มีสามคนที่สมรู้ร่วมคิดที่จะโยนประแจในแผ่นของเขา สองแห่งที่อยู่นอกเหนือการควบคุมโดยตรงของหัวหน้าฝ่ายบริหาร และอีกอันหนึ่งที่เต็มไปด้วยทุกสิ่งในกวางตุ้ง จักรวรรดิญี่ปุ่น ผู้สนับสนุนความมั่นคงของกวางตุ้ง และนักลงทุนที่ใหญ่ที่สุด มีความคาดหวังที่ต้องปฏิบัติตาม เกรงว่าประธานเจ้าหน้าที่บริหารจะประสบกับความไม่เห็นด้วย และเปิดรับการโจมตีจากเพื่อนร่วมงานที่อิจฉาริษยา และสาธารณรัฐจีนไม่เคยมีความเห็นสูงมากเกี่ยวกับกวางตุ้ง ซึ่งเป็นรัฐที่แกะสลักออกจากมณฑลทางตอนใต้ และแน่นอนว่าวิธีทำให้ชีวิตยากลำบากทั้งสำหรับบริษัทและผู้บริหารสูงสุดหากมีความโน้มเอียง ทั้งสำหรับบริษัทและผู้บริหารสูงสุดหากมีความโน้มเอียงเช่นนั้น การทุจริตแทรกซึมเข้าไปในทุกรอยแตกและรอยแยกรอบเฟืองของรัฐบาลด้วยความชั่วร้าย แม้ว่าบางคนจะบอกว่านั่นคือชะตากรรมของประเทศที่บูชาเงินเยนเหนือสิ่งอื่นใด แต่ก็ไม่มีใครชอบที่ต้องการรับมือกับการทุจริต หากใครจะมองว่าบริษัทของกวางตุ้งเป็นนักรบที่ดุร้ายที่แย่งชิงหัวซึ่งกันและกัน การเปิดตัวผลิตภัณฑ์ประจำปีเพื่อเป็นพื้นที่ดวลของพวกเขา อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อันล้ำค่าของพวกเขา คาตานะที่คมชัดเพื่อโจมตีร้ายแรง เส้นทางในการเกลี้ยกล่อมสภานิติบัญญัติด้วยผลิตภัณฑ์ล้ำสมัยนั้นเต็มไปด้วยความซับซ้อน สำหรับการเปิดตัวผลิตภัณฑ์แต่ละชิ้นที่ประสบความสำเร็จ มีปัจจัยสมการที่ขาดไม่ได้ นั่นก็คือการควบคุมคุณภาพและการโฆษณา คุณภาพของผลิตภัณฑ์สร้างความไว้วางใจให้กับนักลงทุน ในขณะที่การโฆษณาจะรวบรวมความสนใจของผู้บริโภคจากตลาดเป้าหมาย โดยทั่วไปแล้ว วงจรการผลิตจะใช้เวลา 100 วัน หลังจากนั้นการสร้างสรรค์ของพวกเขาจะถูกนำไปทดสอบในน้ำขุ่นของทุน ขึ้นอยู่กับว่าทั้งคุณภาพและความนิยมดีเพียงใด การเปิดตัวผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพและความนิยมอย่างมาก และการเฝ้าดูอิทธิพลทางการเมืองของบริษัทแม่พุ่งสูงขึ้น อย่างไรก็ตาม การปล่อยผลิตภัณฑ์ที่ด้อยกว่าอาจทำให้ทุกอย่างนั้นพังทลายลง รัฐกวางตุ้งถูกแยกออกจากสาธารณรัฐจีนโดยมีจุดประสงค์เพียงอย่างเดียว นั่นก็คือการใช้อำนาจสูงสุดทางวิศวกรรมของญี่ปุ่นเพื่อสร้างความมั่นคงที่เป็นประโยชน์ต่อทั้งวงศ์ไพบูลย์ร่วมแห่งมหาเอเชียบูรพาและนักลงทุนในญี่ปุ่น อย่างไรก็ตาม นักลงทุนหลายพันคนที่วิเคราะห์ผลการดำเนินงานทางเศรษฐกิจของกวางตุ้งในแต่ละวันจากความสะดวกสบายของตลาดหลักทรัพย์โตเกียวต้องการผลตอบรับจากการลงทุน ในแต่ละปีจะมีการประเมินผลการดำเนินงานทางเศรษฐกิจของกวางตุ้งในรูปแบบของ GDP บริสุทธิ์ เพื่อดูว่าการเติบโตทางเศรษฐกิจถึงเป้าหมายที่ตั้งไว้เมื่อปีก่อนหรือไม่ รัฐได้รับการชอบธรรมส่วนใหญ่จากการประเมินเหล่านี้ ดังนั้นจึงมีความเกี่ยวข้องอย่างมากสำหรับองค์ประกอบของสภานิติบัญญัติ การอนุมัติของญี่ปุ่น และข้อมูลประชากรของกวางตุ้ง เป้าหมายสุดท้ายคือให้กวางตุ้งแซงหน้าวิชาโปรดของญี่ปุ่น ซึ่งมีสำนักงานใหญ่อยู่ที่ซิงกิง วัตถุประสงค์คือการจัดการจักรวรรดิแมนจูเรีย ในขณะที่การเติบโตและผลผลิตทางเศรษฐกิจดิบยังคงเป็นสิ่งสำคัญยิ่ง แต่การรักษาแผนงานที่สมดุลก็เท่ากับการรักษาความไว้วางใจของนักลงทุน หากหนี้สินต่อ GDP ของประเทศพุ่งสูงขึ้น อันดับเครดิตของประเทศจะได้รับผลกระทบ ญี่ปุ่นจะไม่พอใจมากขึ้น ทุนทางการเมืองของประเทศจะถูกลดลง และความไว้วางใจในตลาดของกวางตุ้งจะลดลง ซึ่งนำไปสู่อัตราเงินเฟ้อที่เพิ่มขึ้น ดังนั้นการควบคุมการใช้จ่ายและหนี้จึงมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อการรักษาปาฏิหาริย์บนแม่น้ำจู 2 ทศวรรษแห่งการกดขี่ ความตึงเครียดทางชาติพันธุ์ สังคมที่สร้างขึ้นจากความเอารัดเอาเปรียบ นี่คือสิ่งที่ผู้ก่อจลาจลต้องเผชิญในรัฐกวางตุ้ง และเป็นสิ่งที่พวกเขาเรียกร้องให้ยุติ ในความพยายามที่จะทำลายการทดลององค์กรแพนเอเชีย ชาวจีนอยู่ภายใต้คณะกรรมการแรงงานจีน และชาวจูจินอยู่ภายใต้สหพันธ์พ่อค้ากวางตุ้ง ความรุนแรงของการกระทำของพวกเขาขึ้นอยู่กับความแข็งแกร่งและลัทธิหัวรุนแรง ซึ่งหากทั้งสองนี้ควบคุมไม่ได้ ใครจะรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับรัฐ หากหัวหน้าผู้บริหารต้องการช่วยกวางตุ้ง เขาจะต้องปราบปรามทั้งสองกลุ่มนี้ ไม่ว่าจะด้วยกำลังหรือด้วยการเจรจา ในการทำเช่นนี้ รัฐต้องใช้มาตรการที่เพียงพอเพื่อควบคุมความแข็งแกร่งและลัทธิหัวรุนแรงของกลุ่ม แต่เวลาเป็นสิ่งที่จำกัด เนื่องจากสภานิติบัญญัติสิ้นหวังและไร้เหตุผลมากขึ้นเรื่อยๆ และชาวญี่ปุ่นก็หงุดหงิดมากขึ้นเรื่อยๆเช่นกัน ตราบใดที่ถนนในมณฑลกวางตุ้งยังคงลุกเป็นไฟ